ครับอันนี้ก็ผมธรรมดาใช่ไหมครับ มันก็แลแบบ มันธรรมดาไปอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยจะ เออมีคนอยากรู้ว่าเนี่ยผมเซตยังไงอะไรเงี้ยให้มันเกาหลี ผมก็ ถ้าอธิบายไปอ่ะเขาก็ไม่แน่ใจอะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบทำเป็นคลิปขึ้นมาให้เลย ผมก็ตอนนี้ผมจะใช้ของ Gatsby อยู่สองตัวนะครับ จะมีตัวสีฟ้า ตัวนี้มันจะเหนียวนิดนึง แล้วก็ถ้าเป็นตัวสีดำนะครับ ตัวนี้มันก็จะโอเคหน่อย ไม่ค่อยเหนียวมาก แต่ว่ามันจะแบบด้านๆ ผมจะออกด้านๆอะไรเงี้ยครับ ถ้าผมทำสีก็โอเคน่าจะเป็นตัวสีฟ้ามากกว่า แต่ว่า ผมจะใช้ตัวสีดำเป็นประจำ อันนี้สามารถพกไปใช้ข้างนอกได้ด้วยครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ก็เอาแกสบี้นะครับ ใส่ที่มือ ครับ อย่างนี้เลยครับ ครับ ก็บีบๆให้ทั่วนะครับ อันนี้จะเป็นการทำผมแบบเซตผมแบบที่ไม่ต้องใช้ไดร์นะครับ ไม่ต้องใช้ความร้อน เพราะว่าผมเป็นคนที่ว่ากลัวความร้อนมาก แล้วกลัวผมแห้งเสียด้วย ผมก็เลยตากพัดลมเอาครับ ก็ หลังจาก ขยี้เสร็จแล้วก็ เริ่มทำให้มันเซอร์ครับ ค่อยๆปัดข้างหลังเนี่ยครับ ให้มันฟูขึ้น แล้วก็ ข้างบนก็ ปัดเบาๆก็ได้ครับ แล้วเราก็แต่งตามใจชอบว่า เออ เราอยากจะ หันไปทรงไหน ทรงนี้ หรือว่า เออ จะเป็นทรงนี้อะไรเงี้ยครับ อย่าง อย่างนี้ก็ได้ เนี่ย เราก็แบบ เออ ดูทิศทางการอันนี้ของผมอะครับ ถ้าเป็นทรงเนี้ย แล้วเราก็ค่อยๆปัดให้มันเซอร์ขึ้นเรื่อยๆครับ นี่จะเป็นการแบบเซอร์แบบเกาหลีนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ อ่า ทรงผมที่เซอร์ขึ้น ดูมีมิติขึ้น ทั้งด้านข้างและ อ่า ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังอันนี้เราก็ แค่แบบเอาเซอร์เซอร์ธรรมดาก็พอครับ แค่นี้ก็โอเคแล้ว ก็มั่นใจละ ออกจากบ้านได้ครับ หรือว่าจะมีแบบ เอ่อ ถ้าแบบปัดให้มันเป็นแบบเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นแว็กตัวสีดำเนี่ยมันจะปัดได้ทันทีเลย ก็อาศัยแบบลูบ ลูบลงมาครับ ให้มันเรียบร้อย เนี่ยครับ แล้วแต่ ครับ อ๋อ ขอโทษครับ โทรศัพท์ดัง นี่ครับ อย่างนี้มันก็จะดูเรียบร้อยขึ้น โอเคเลย ครับ นี่ก็เป็นเด็กเรียบร้อยแล้วครับ หรืออยากให้เซอร์อีกก็ มันจัดทรงต่อได้เลยครับ ตรงนี้มันจะ แห้งแต่ว่ามันก็จัดทรงได้ ครับ มันก็จะดูดีขึ้น นะครับ ก็มีมิติขึ้น โอเคเลย ครับ ก็วันนี้ผมก็ไปแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ